ยินดีต้อนรับสู่ช่องคำไทย สำนวนสุภาษิตและคำพังเพย คำพังเพย คำพังเพยหมายถึงคำที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านาน มักจะเป็นคำเปรียบเทียบ รวมถึงการประชดประชัน ให้ตีความเรื่องหนึ่งกับอีกเรื่องหนึ่ง ไม่แปลความหมายตามตัวอักษรนั้นๆ หรือคำนั้นโดยตรง โดยคำในคำพังเพยไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องจริง และไม่มีจุดประสงค์เพื่อตักเตือนหรือสั่งสอน แต่มักจะให้ฉุกคิดหรือแฝงไปด้วยคติเตือนใจ ตัวอย่างคำพังเพย คางคกขึ้นวอ คางคกขึ้นวอ หมายถึง คนที่มีฐานะต่ำต้อย แต่เมื่อได้ดีมักจะหลงลืมตัว แสดงกิริยาเย่อหยิ่งจองหองออกมา มะนาวไม่มีน้ำ หมายถึง การพูดจาด้วยเสียงแข็งกระด้าง ไม่ไพเราะนุ่มนวล เป็นเหมือนมะนาวที่แข็งกระด้าง ไม่มีน้ำ ยกตัวอย่างเช่น พวกผู้ใหญ่มักจะไม่ค่อยชอบเขา เพราะเขาชอบพูดจากระโชกโฮกฮาก เป็นเหมือนมะนาวที่ไม่มีน้ำ เห็นช้างขี้ ขี้ตามช้าง หมายถึงการทำตัวเลียนแบบคนใหญ่คนโต หรือคนที่มั่งมีโดยไม่คิดถึงกำลังทรัพย์ของตนเอง สำหรับคำสุดท้ายในวันนี้ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า หมายถึงคนเราต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เป็นการเปรียบเทียบการพึ่งพาอาศัยกัน และได้ประโยชน์ร่วมกันในการอยู่ร่วมกันในสังคม เหมือนกับน้ำที่จะต้องพึ่งพาเรือ ในการที่จะช่วยให้สายน้ำมีการเคลื่อนไหว และมีประโยชน์ในการให้สายน้ำนั้นยังคงอยู่ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกท่านได้มีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับคำไทยมากขึ้น ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องคำไทยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ